สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาดามจะมาสอนรีดแป้งนะคะวันนี้เราจะมาเรียน วันนี้เราจะมาหัดรีดแป้งกันดีกว่า เราจะมารีดแป้ง เกี๊ยวนะคะ มาดามตัดก้อนละ15 กรัมนะคะ มาดามใช้แป้งเกี๊ยว1ถ้วยต่อน้ำร้อนครึ่งถ้วยนะคะ และมาดามจะตัดเป็นก้อนก้อนละ15 กรัมตัวใหญ่10 กรัมตัวเล็กนะคะ แป้ง1โลสามารถทำได้100ตัวถึง150ตัวนะคะ ที่มาดามทำนี่เรามาเรียนรีดกันดีกว่า ไม่ต้องไปซื้อด้วยรีดยังไงให้กลม ตัด15 กรัมแล้วรีดเลย ดูทันไหมเนี่ย โอเค รีดตรงแล้วก็จับเฉลียงนะคะ จับเฉลียงเฉลียงเฉลียง ไม่ใช่ว่ารีดเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ให้รีดตรงแล้วก็จับเฉลียงนิดนึงเฉลียงเฉลียงไปเรื่อยๆนะคะ แผ่นหนึ่งจะรีดประมาณ5ครั้งนะคะ ไม่ต้องกดแรงค่ะ พอประมาณ นี่ รีดตรงแล้วก็จับเฉลียงนะคะ เฉลียงเฉลียงนิดนึง เฉลียงนิดนึง เฉลียงนิดนึงนี่ แผ่นหนึ่งจะรีดประมาณ 4-5 ครั้งแค่นั้นนะคะ แล้วก็รีดไวมาก ถ้าใครมีไม้นวดแป้งอันใหญ่ๆจะดีมากนะ บ้านมาดามมีอันเล็ก ทาแป้งนวลที่ไม้ตลอดนะคะ เพราะมันจะได้ไม่ติดแป้ง แต่มาดามขี้เกียจทำค่ะ ขี้เกียจทานะคะ เพราะว่าไม้มันเล็กมาก นี่ รีดประมาณ5ครั้งมันก็จะกลมนะคะ รีดเฉลียง เฉลียง เฉลียง ถ้าใครจะรีดเป็นเครื่องหมายบวกก็ได้นะคะ รีดตรงหนึ่งแล้วก็หมุนมารีดขวาง แล้วก็ พอรีดรอบที่3ก็เฉลียง รอบที่4ก็เฉลียง มันก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ เราจะรีดไว้ประมาณ 20-30 แผ่นแล้วเราก็เอาแป้งนวลโรยนะคะ แล้วเราค่อยมาห่อ หรือใครจะรีดไปห่อไปก็ได้ แต่ว่ามาดามชอบ รีดให้ได้เยอะๆแล้วก็มาห่อ ใช้แป้งนวลโรยนะคะ ถ้าไม่ใช้แป้งนวลโรยมันจะติดกันนะคะ เอาแป้งนวลโรยให้เป็นชั้นๆ แล้วก็เก็บใส่ถุงปิด ไม่ให้ลมมันเข้า เพราะมันจะแห้ง เวลาเราห่อนะคะ เราจะเอาไส้ใส่แล้วก็พับปาก แล้วก็เอาวางให้ชนกับขอบพิมพ์นะคะ คือเรารีดแป้งอะมันพอดีกับพิมพ์เลย มันจะไม่เล็กไม่ใหญ่ วางไปนะคะ เอาดูครั้ง วางไปนะให้มันชนขอบนะคะ ให้มันชนขอบ นี่ เพราะว่าถ้าวางล้ำลงไปเวลาเรากดพิมพ์
เอาขอบเนี่ยให้มันชนนะแป้งมันจะได้ไม่ต้องติด
พิมพ์มันจะตัดตัวแป้งคราวนี้เราไม่อยากให้ตัดตัวแป้งเราเสียดายแป้งนะคะ เพราะเรารีด
ตรงนี้ก็ได้ตรงไหนก็ได้
พอดีเลย เราก็วางแล้วก็กดลงไป กด จะกดแรงกดเบาแล้วแต่ถ้าเบาเกินมันก็จะไม่สนิทนะคะ แต่ถ้าแรงเกินมันก็จะแบบ เกือบขาดไม่ต้องกดแรงนะคะ ก็คือกด ปานกลางปานกลางค่ะ นี่ วางไปนะคะ วางให้ชิดค่ะ วางให้ชิดนะคะ แต่ไม่ต้องวางเลยนะคะ วางแค่วางให้ชิด ไม่ชิดก็ได้ แต่อย่าวางเลย แล้วก็กดลงไป นี่ออกมาแล้วสวยงามมากเลยค่ะ แป้ง1 โล ถ้ามาดามตัด15 กรัมมาดามจะได้ 100 ตัวนะคะ แต่ถ้า ตัดตัวเล็ก10 กรัมจะได้150 ตัวนะคะ นี่ มาดามจะวางแบบนี้แล้วก็ใส่ไส้แล้วก็พับแล้วก็ใส่
ก็จับอย่างนี้ แล้วก็จับนี่เข้า จับนี่เข้า 3 ทบ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะนี่ อันนี้ใส่ถุงมือทำไม่ถนัด แต่ไม่ใส่ถุงมือก็ไม่ได้ เพราะเมื่อกี้ขัดกระทะมา เล็บดำนะคะ เราก็จับอย่างนี้ เราก็เอาเนี้ยทบไป1 2 3ข้างนี้ด้วย1 2 3แต่อย่างนี้นะคะ แล้วก็บีบให้มัน เวลาเราก็บีบให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ ใครจะใส่เยอะก็ได้นะคะ นี่นะคะ บีบ1 2แล้วก็3ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ1 2 3เนี่ย คือเราใส่ถุงมือแล้วเราเขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ถุงมือแล้วไม่รู้น้ำหนักมืออ่ะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ไส้น้อยไป คือถ้าใส่ไส้เยอะเราก็จะพับไม่ค่อยจะได้นะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ กดเข้าไป1 2 3นี่แล้วก็จีบอย่างนี้นะคะ นี่ทางนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ช่องไฟจะให้ประมาณนี้ หรือว่าเราจะทำแบบคนจีนก็ได้นะ แล้วก็ พับอย่างนี้นะคะ เอานิ้วโป้ เอานิ้วกลางเข้าไปอย่างนี้ อันนี้เข้าไปอย่างนี้ แล้วเราก็จะกดนิ้วโป้ลงไป แล้วเราก็จะกดนิ้วโป้ลงไปอย่างนี้นะคะ นี่แบบของคนจีนนะคะ แต่ว่าเวลาเราไปต้มแล้ว มันจะพอง มันจะพอง ตรงนี้มันจะบาน ตรงนี้มันจะพอง เวลาเราไปกินร้านคนจีนนะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ขัดกระทะมาเล็บดำ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ถ้าเป็นของ
เวลาต้มเราจะต้มอยู่ 5-6 นาทีนะคะ แล้วก็เรียงใส่ถาดแช่ตู้เย็นไว้ เวลาจะกินเราก็เอามาต้มใหม่ เอามาอุ่น แค่นั้น จบ